สวัสดีครับวันนี้ช่องเป <coughs> สวัสดีครับวันนี้ช่องเปเจทูครับผม ก่อนจะไปดูคลิปนี้เริ่มกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะผม วันนี้ผมก็จะ มาสร้างเมืองนะครับผม นี่เลยนะผม เราก็กลับมาภาค หลังอีกเช่นเคยนะครับผมก็คือเอาไงแหละก็คือ เรากลับมาภาคหลัง เราก็ภาคกลับมา ภาค อีกแล้วนะครับผม EP นี้นะครับผมก็คือผมจะมาสร้างเมือง เปเจ มาเวล2 นะครับผม สร้างเมือง เปเจ มาเวล2 นั่นเองนะครับผม ซึ่งมาดูกันว่าเราจะใช้อีกกี่ EP นะครับ กว่าเราจะสร้างเสร็จนะครับผม นี่จะเป็น EP ที่ 1 นะครับผม และนี่คือ ผม จะใช้บล็อกในการสร้างเป็นบล็อกอิฐนะครับผม พื้นที่ผมความจริงมันก็มีเยอะแหละผมใช้พื้นที่เท่านี้ ผมไม่รู้ว่าทำผมก็ไม่รู้กันว่าทำไมผมใช้พื้นที่น้อยจัง ตอนนี้ผมก็ได้เริ่มสร้างแล้วนะครับผม ผมก็จะต่อบล็อกต่อไปเรื่อยๆนะผม เอาง่ายๆผมภาคหลังมันอาจจะไม่เข้าใจแหละอีก มันอาจจะไม่เข้าใจหน่อยนะครับผม และอย่างหนึ่งนะผมก็คือ และอย่างหนึ่งครับก็คือผมได้ นั่นแหละ ผมได้ปรับ เขาเรียกว่าอะไร ปรับแมปให้มันเป็นการ์ตูนนะครับผมเดี๋ยว EP 2 ผมจะปรับให้มันเป็นมาตรฐานนะครับแต่นี้ EP 1 ไงทุกคนผมจะลองใช้การ์ตูนโอเคความกว้างของบ้านผมก็จะประมาณนี้ ใคร และ EP 3 ผมจะให้ทุกคนคอมเมนต์ว่า ใน EP 2 ผมจะให้ทุกคนคอมเมนต์ว่า ทุกคนชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างเวอร์ชั่นการ์ตูนกับ เวอร์ชั่นมาตรฐานนะครับผม และ EP ต่อไปคือ EP ที่ 2 ทุกคนอยากให้ผมสร้างอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับผม ตอนนี้บ้านเราก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับผมก็คือโรยต้อยโรยต้อยนั่นเองนะครับผม มาครับ ตอนนี้ผมก็ได้กั้นกำแพง และทำอะไรเป็นเสร็จซอยครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลย คือผมตัดไปเมื่อกี้คือ <coughs> ผมไปสร้างไง มาครับ ผมจะมาเริ่มชั้น2เลยนะผม เพราะว่าพื้นที่บ้านผมมันแคบมากก็เลยต้องมาทำชั้น2ต่อ แล้วอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็คือ ไอ้เกาะที่ผมอยู่เนี่ย ทีแรกผมไม่ได้คิดไงว่า ทีแรกผมก็คิดว่าอยู่ไปก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่ผมเพิ่งมานึกได้นะครับผม ทุกคนเห็นนั่นไหมครับผม เดี๋ยวผมจะซูมให้ครับผม ใช่ครับผม มันคือดอกไม้ครับผม ซึ่งปัญหาเกิดจากอะไรก็คือ มันจะมีผีเสื้อมาตอมดอกไม้เป็นสีแบบนั้นนะผม คือผมจะบอกให้เลยว่าผมไม่ชอบนะผม คือผมมันแบบมันน่ารำคาญนะทุกคน คือแน่นอนอยู่แล้วว่า อนาคตเรา พื้นอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะครับผม อาจจะเป็นปูน คือพื้นเมือง พื้นที่ที่ผมจะสร้างเมืองก็ คือทั้งหน้านะครับผม อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบนี้ แต่จะเป็นเกาะ เอ้ย จะเป็น เกาะลอยฟ้า อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทะเลทรายนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะสร้างบันไดนะครับผม นี่เลย บันไดก็จะออกมาหน้าตาห่วยห่วยห่วยอย่างนี้นะครับผม ใคร ไม่สวยไม่ต้องว่ากันนะครับผม ก็คือ ผมไม่รู้นะครับว่าตั้งแต่ผมสร้างมาเนี่ย แมปนี้น่าจะเป็นแมปที่ผม เฮ้ย แบบนี้น่าจะเป็นบ้านนี้น่าจะเป็นบ้านที่ผมสร้างได้โคตรเล็กนะครับผม ซึ่งถ้าใครติดตามนะผมก็จะรู้ว่าผมเป็นคนสร้างบ้านมาโคตรใหญ่ อย่างเช่น Mini World EP 1 นะครับผม ใคร ยังไม่ดูก็สามารถกลับไปดูได้นะครับผม คือคลิปนั้นผมสร้างไว้ใหญ่มากนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ทำต่อเพราะว่า ขอไม่สปอยแล้วกันนะครับผม ขอไม่บอกแล้วกันนะครับผม และผมขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม ใครอยากให้ผมสร้างอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับผม มาครับผม เราคุยเรื่องนอกไปเยอะละ เราก็จะมาต่อเลยนะครับผม ใช่ครับ ทุกคนเห็นนะครับ ที่ผมปักท็อตไว้ ทุกคนรู้ไหมสาเหตุอะไร สาเหตุที่เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร เกาะลอยฟ้ามันจะมี ผมอยู่ตรงเกาะลอยฟ้าใช่ไหม มันจะมีสีดำๆอ่ะ อยู่ตรงนั้นอ่ะ ผมก็เลยเอามาท็อตเพื่อเพิ่มความสว่าง มันก็ใช้ได้จริงนะครับ ตอนนี้ผมกำลังก่อกำแพง และผมก็จะตัด โอเค ตอนนี้เราก็ก่อหลังคาเสร็จแล้วนะครับผม และต่อไปผมก็จะเอาประตูประมาณนี้แล้วกันนะครับผม และต่อไป ผมก็จะมาปักทอครับ ซึ่งผมบอกตรงๆเลยว่าผมเกลียดการพากย์ ทีหลังมาก คือมันพากย์ยากนะครับผม คือ ทุกคนอาจจะไม่เคยพากย์หลังหรือว่าเคยพากย์นะครับผมก็คือผมจะบอกให้ว่า แม่งพากย์โคตรยากมากเลย คือมันไม่ ได้รู้เนื้อหาในข้างในเราไม่ได้เล่นสดแล้วเราพากย์อะทุกคนนึกว่า มันแบบพากย์หลังก็คือแบบ คุณเล่นไปแล้ว อันนี้ก็เป็นห้องใต้บันไดนะครับผม คือไอ้แอปที่ผมใช้มันมีปัญหานะผมก็คือ มัน ว้าว ประมาณนี้ก็คือแอปที่ผมใช้อ่ะคือผมกด ไมโครโฟนและเสียงภายในเครื่องนะครับผม ซึ่งแอปนะครับผม มัน ไม่มีเสียง ใช่มันไม่มีเสียง ผมก็ไม่ได้โทษแอปนะครับแต่อย่าโทษแอปเลย <laughs> แต่ผมมันไม่มีเสียงนะครับผม ก็คือมันไม่มีเสียงพูดแต่เสียงเกมก็น่าจะมีอยู่มั้ง คือมันไม่มีเสียงอะทุกคน และนี้ที่ผมกั้นก็คือเป็นห้องนอนนะครับผม แล้วแม่งตอนถ่ายคลิปเป็นอะไรก็ไม่รู้โอ้โหที่แจ้งเตือนเขาเยอะและนี่ครับผม จุด หลังคาบ้านครับผมคือ บ้านผมมันแบบคดงอไปเยอะมากครับผม และเลยทำให้หลายจุดเห็นไหมทุกคนฟรีเสื้อใหม่อะ เลยทำให้หลายจุดมันไม่สวยนะครับผม เห็นไหมทุกคน มันโคตรเยอะและผมโคตรขี้เกียจ ทำอ่ะ ตอนนี้ผมก็ น่าจะตกแต่งบ้านนะครับผม อันนี้จะเป็นห้องนอนตอนนี้ผมกำลัง ใช้สมองอันน้อยน้อยนิดของผมในการคำนวณว่าจะวางเตียงตรงไหนนะครับผม โอเคตอนนี้สมองผมก็ได้คำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับผม และตอนนี้ผมก็ยังกำลังเลือกของอยู่นะครับ เตียงผมจะใช้เตียงนี่นะครับผม ไม้เบาๆแล้วเราจะมาดูกันนะครับผมว่าผมจะใช้สัก EP กว่าจะสร้างเมืองเปเจเมล2เสร็จนะครับผม ก็ไม่รู้จริงๆว่าจะใช้สัก EP เฮ้ยอหย่างกับบลู และผมจะใช้ผม ไม่ใช่หรือว่า ใช้ผมมาถูกผมใช้ผมสีฟ้านะผม ถามว่าไอ้สองอันนี้นะผมเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดู ผมเอาไว้ทำอะไรนะผม ก็คือผมเอาไว้ จุดนะครับผมเพื่อเราไม่ต้องเข้ามานอน เราจะได้นี้เลยนะครับ และนี่ผมได้ปูพรมและผมบอกเลยว่าเวอร์ชันการ์ตูนคือสวยมาก แต่ EP 2 ก็น่าเสียดายเพราะว่าผมจะกลับไปทำเวอร์ชันปกตินะผมตอนนี้ผมก็ได้เจอไม้แล้ว แต่ค่า EP 3 นะผมจะให้ทุกคนเลือกว่าระหว่างเวอร์ชันกับการ์ตูนกับเวอร์ชันนี้นะครับผม เวอร์ชันการ์ตูนกับเวอร์ชันมาตรฐานคุณชอบเวอร์ชันอะไรมากกว่ากันหรือว่าจะให้ทำทั้งสองเวอร์ชันสลับกันนะครับผม ก็ต้องดู feedback ด้วยนะครับผม ว่าแต่ละคนอยากให้ทำอะไร โอเคตอนนี้ผมก็วางเก้าอี้นะครับผมเก้าอี้ แล้วจะพูดเสียงดังทำไมวะเนี่ย คือตอนนี้คือแบบผมอัดของเข้าไปในห้องอะทุกคน อัดเข้าไปแบบโคตรเยอะทุกคน คือแบบของบางอันที่ผมอยากจะตกแต่งก็ตกแต่งไม่ได้นะครับผมเพราะว่า มันห้องมันแคบเกินไป เดี๋ยวมี 1.1/2 นะครับผมเดี๋ยวมี EP 1/2 อันนี้คือ EP 1/1 นะครับผม ผมก็ได้เอากล่องมานะครับผม คือง่ายๆตอนนั้นผมน่าจะเลือกกล่องมั้ง และนี่ครับผมคือกล่องครับผม ผมได้ใช้กล่องครับผม ตอนนี้ผมขอวางประตูไม้ก่อนละกันนะครับผม และตรงนี้นะครับผมจะใส่เป็นทีวีนะครับผมเพราะว่า หลายคนยังไม่รู้ว่าผมเป็นคนชอบดูทีวีมาก เอาง่ายๆคือดูละครครับผม หรือว่า ถ้าไปเชื่อไปดูคลิปนั้นนะผมแต่ผมไม่ได้แล้วว่าคลิปไหนก็ช่างเถอะมาดูคลิปต่อครับผม ในนี้ผมกำลังเลือกบล็อกที่มันจะสามารถเป็นทีวีได้นะครับผม ผมก็ได้เอาโต๊ะไม้มาครับผมและกับบล็อกดำนะครับผมบล็อกดำให้ทำเป็นจอ และผมก็จะใส่ทีวีลงไป ประมาณนี้นะครับผม คือผมไม่น่าใส่อ่ะแม่งรกมากทุกคน แล้วตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะใส่อะไรผมก็เลยใส่เป็น กดของนะครับทุกคน ใส่ไปละ และแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้กั้นรั้วเดี๋ยวมีผมบอกแล้วว่ามี EP 1/2 นี่ครับรั้วก็ยังไม่ได้กั้นอะไรเลย คนไทยมีน้ำใจโอเค และส่วนต่อไปผมก็จะมาทำนี่ครับผม อุ้ยวางในสองอันบอกโอ้ปาเถอะ เราก็จะมาทำส่วน ในห้องใต้ดินนะครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ห้องใต้ดินในห้องใต้ หรือใต้บันไดนะครับผม คือผมเป็นทุก คือแบบผมเป็นคนที่ชอบสร้างห้องใต้บันไดบ้างนะครับผม ไม่รู้ว่าทำไมคือถ้าสร้างบ้านเนี่ยต้องมีห้องใต้บันได ถึงไม่ว่ามันจะแคบ หรือว่าจะกว้างก็ตามผมก็ต้องมีตรงนี้ก็สปอยเลยตรงนี้ก็ไม่ใส่อิฐเพิ่มนะผม โอเคเปิดปิดเปิดปิดอย่างนั้นแหละ โอเคตอนนี้ผมกำลังคำนวณว่าผมจะสร้าง ห้องกินข้าวไว้ตรงไหนดีซึ่งพื้นที่มันมีจำกัดมาก ตอนนี้ผมก็นึกออกแล้วนะครับแทนที่ผมกดเข้าไปตอนนี้ ผมน่าจะเอา บันไดเข้าไปวางข้างหน้าแต่ผมกลับไม่เอานะผมโอ้โหทำไม ความคิดตอนนั้นผมใช้ไม่ได้เลยครับเนี่ย โอ้ my god แล้วก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับว่า อยากให้สุเจเข้ามาเล่นจังไม่ต้องพิมพ์ คือบอกเลยว่าถ้าสุเจเข้ามาเล่นโอ้โห ตัวป่วนแห่ง Minecraft Mini World แน่นอน100%คือตอนนั้นผมเล่นอยู่ใช่ไหมผมได้เอามันเข้าไปด้วยโอ้โห มันเอาแบบใส่พวกแบบ สัตว์จาก จะพูดว่าป่าหิมพานต์ก็ไม่ใช่ ช่างเถอะ สัตว์แบบพวก สัตว์อะไรวะคิดก่อน จากไอ้ป่าดงดิบอ่ะ มันเอามาบูชาทุกคนบูชา ตอนนี้ผมก็ได้ตั้งกองไฟโอ้โห โอ้นี่คือหม้อแล้วก็หม้อนะครับผม แล้วก็กองไฟ และก็ หีบอ่ะอ้าวไม่ได้เอาหีบบ่เอ้าแล้วก็บอกปาโถนึกว่าจะเอาหีบ กูเดาความคิดตัวเองไม่ออก แล้วไปไหน แล้วคุณจะไปไหนคือตอนนี้ผมคิดว่าผมจะเอาตรงนี้เป็นที่นั่ง ห้องกินข้าวนะครับผม ห้องกินข้าวผมจะเอาไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคไหมครับถ้าไม่โอเคก็ไม่ต้องโอเคครับ ถ้าซูมไม่ได้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับผม ถ้าซูมไม่ได้ก็แปลว่าเป็นความผิดของผมเอง นี่ครับผมคือห้องกินข้าวผม แม่งโคตรเล็ก เดี๋ยว 1/2 เดี๋ยว EP 1/2 เดี๋ยวมาทำห้องกินข้าวใหม่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาทำให้ใหม่แน่นอน เดี๋ยวห้องกินข้าวเดี๋ยวผมสัญญาว่าเดี๋ยวผมมาทำให้ใหม่แน่นอน 1,000,000% ตอนนี้ผมก็ หาเก้าอี้อยู่นะครับโอ้ย เจอแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็เอาโต๊ะมาวาง ผมก็คิดว่ามันไม่เกะกะหรอกเราก็วางไปเถอะ ใช่ครับผม มันเป็นความคิดที่โง่มากครับผม และ มาผมจะมาสอนการสร้างห้องน้ำภายแค่บล็อก 2x2 นะครับผม และนี่ผมจะมาสอนสร้างห้องน้ำแค่ 2x2 นะครับผม อย่างแรกครับผม คุณเจาะเข้าไปก่อนครับผม แล้วก็ครับ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่า ผมบอกทุกคนว่าอะไรสร้างห้องน้ำครับผม อย่างแรกครับผมเอาถังน้ำมาก่อนนะครับผม เอาถังน้ำมาประเดี๋ยวนี้และนี่ครับผมจะใช้เป็นประตูห้องน้ำก็คือกระจกนี่เลยนะครับผม นี่เลย โอ้โหผมไม่คิดว่าจะไม่โอ้ โอ้มันเสียเท่อยู่แล้วปะเถอะ และผมไม่ได้ใช้เพลิงผมก็ ทุกคนทำตาม ทุกคนทุบครับผมทุบมาสองฮะสองประทีโอ้ย โอ้โอ้อ๋ออ๋ออ๋อค้าง นะครับมันค้างครับเดี๋ยวแบบนึง นะครับนี่ครับคือห้องน้ำที่ สร้างง่ายที่สุด นะครับผม สำหรับผม ครับ และผมขอจุด ผมขอเฉลยเลยกันเผื่อไม่ได้สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย